ขณะนี้นะคะเรากำลังที่จะเดินทางไปทะเลกันจ้า ระยะทางไม่ไกลมากนะคะ อีกประมาณ 5 นาทีก็จะถึงทะเลแล้ว เย้ เรามาถึงทะเลแล้วนะคะ เราใช้เวลาเดินทางจากอำเภอปลวกแดงนะคะ มาถึงจังหวัดระยองใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เราก็ได้มาเห็นทะเลที่สวยงามมากนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินนะคะ แสงเนี่ยจะสวยกระทบกับน้ำทะเล มันสุดยอดมากเลยอะค่ะนะคะ มันคือสิ่งที่เราชอบนะคะ เราก็จะเก็บเรื่องราวไว้ในวิดีโอนะคะ เก็บภาพสวยๆไว้ในวิดีโอนะคะ แล้วเราก็เอามาตัดต่อนะคะ เราดูทะเลที่เขาซัดนะคะ เข้ามาในฝั่งอยู่ระยะหนึ่ง ชมวิวอยู่ระยะหนึ่ง แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากลงไปสัมผัสจังเลยนะคะ เราก็เดินลงไปค่ะ เดินลงไปอยู่ที่ชายหาดสักระยะหนึ่ง เห็นเขาเล่นน้ำทะเลกันเนาะ เราก็รู้สึกแบบ ว้าว อยากเล่นบ้าง อยากสัมผัสทะเล อยากสัมผัสทราย เราก็ลงไปใกล้น้ำทะเลมากขึ้นค่ะ เราถอดรองเท้าค่ะ เราได้ลงสัมผัสทราย เราได้สัมผัสกับน้ำทะเล มันสุดยอดมากอะ มันคือเราได้มาทะเล ว้าว มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยนะคะ มันผ่อนคลายไปเลยทีเดียวนะคะ เราก็เดินหน้าถอยหลังนะคะ เราถอดรองเท้าไว้ แต่ปรากฏว่ารองเท้าเนี่ย มันกำลังจะโดนน้ำทะเลเนี่ยซัดเข้าไป ถ้าเกิดน้ำทะเลมันเอารองเท้าเราไปที่ทะเลเนี่ยลงไปลึกๆเนี่ยทำไงดี ไม่ได้แล้ว เราก็ต้องไปสวมรองเท้าแล้วจ้า แล้วเราก็ขอบคุณทะเลขอบคุณพระอาทิตย์